ไฮ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ห้องเรียนปฐมวัยคุณครูเบียร์มีอะไร เรามาดูกันเลยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องฤดูฝน และเพลงที่คุณครูเบียร์จะพาเด็กๆร้องวันนี้ก็คือเพลง ฉันคือเมฆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดมาจากไอน้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ เย้ ขอเสียงปรบมือให้คุณครูหน่อยค่ะ